สวัสดีครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพถ่ายตั๋วเครื่องบินหรือ Boarding Pass ในลักษณะนี้ที่เจ้าของนำไปลงตามโซเชียลมีเดียต่างๆ รู้หรือไม่ครับว่าข้อมูลบน Boarding Pass หรือตั๋วเครื่องบินนั้นเป็นอันตรายกว่าที่คุณคิด จากรูปตัวอย่างเห็นอะไรบ้างเราไปดูกันครับ อันดับแรกเราก็จะเห็นนามสกุลของผู้โดยสาร ต่อมาเราจะเห็นสนามบินที่ผู้โดยสารคนนั้นออกเดินทาง และที่อันตรายที่สุดคือหมายเลข Booking Number เรามาลองดูกันครับว่าข้อมูลเหล่านี้ถ้าตกไปอยู่ในมือคนร้ายหรือผู้ที่ไม่หวังดี เขาจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง เมื่อคนร้ายเข้าไปที่เว็บไซต์ของสายการบินนี้ และเข้าไปที่ My Booking ก็จะพบกับหน้าที่ให้กรอกรายละเอียดที่ได้มาจาก Boarding Pass จากนั้นคนร้ายก็จะนำรายละเอียดไปกรอกลงในช่องต่างๆ เมื่อเข้าไปได้แล้วคนร้ายก็แค่เข้าไปที่ Manage Booking นะครับ จากนั้นชื่อจริง นามสกุลจริง วันเดือนปีเกิด และหมายเลขสมาชิกของผู้โดยสาร ก็จะถูกแสดงขึ้นมา และที่สำคัญก็จะเห็นอีเมล รวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ เมื่อเลื่อนลงมาจะพบกับรายละเอียดการชำระเงิน ไม่ว่าจะเป็นราคาของตั๋วเครื่องบิน วันที่ซื้อตั๋วเครื่องบิน และที่สำคัญคือหมายเลข 4 ตัวท้ายของบัตรเครดิต ตอนนี้อาจจะยังไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคนร้ายสามารถนำไปประกอบกับข้อมูลอื่น ๆ ที่อยู่บนโซเชียลมีเดีย หรือข้อมูลที่คุณเคยให้ไว้ตามแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าออนไลน์ต่างๆ กรณีนี้อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อคุณได้นะครับ ดังนั้นอย่าชะล่าใจดีกว่า นอกจากนี้ คนร้ายหรือผู้ที่ไม่หวังดี ยังสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของเที่ยวบินที่ท่านกำลังจะเดินทางได้อีกด้วย สามารถรู้สนามบินปลายทาง รู้ไฟลต์บิน และเวลาที่เครื่องลงจอด และที่อันตรายที่สุด ข้อมูลบน Boarding Pass สามารถนำไปเลื่อนเที่ยวบินได้อีกด้วย สมมุติว่าคุณกำลังเดินทางไปติดต่อธุระสำคัญที่ใดที่หนึ่ง ขณะที่คุณกำลังเดินทางไปสนามบิน ถ้าข้อมูลบน Boarding Pass ตกอยู่ในมือของคนร้ายหรือผู้ที่ไม่หวังดี ที่อยากจะกลั่นแกล้งคุณ เขาอาจจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปเปลี่ยนเที่ยวบินของคุณเป็นวันอื่น โดยที่คุณไม่รู้ตัว พอคุณเดินทางไปถึงสนามบิน กว่าคุณจะรู้ตัวก็แก้ไขอะไรไม่ทันแล้วทำให้คุณอาจตกเครื่อง อาจพลาดนัดสำคัญได้ง่าย ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือภัยร้ายจากการถ่ายรูป Boarding Pass หรือรูปตั๋วเครื่องบิน ลงโซเชียลมีเดีย หากใครที่ยังไม่ได้ทำก็ถือว่าดีแล้ว ส่วนใครที่ทำแล้ว ช่วยเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียของตนเอง หากเจอรูปในลักษณะนี้ ช่วยลบเถอะครับ